จุนทะสูกริกะวัตถุอันว่าเรื่องแห่งบุรุษผู้ฆ่าซึ่งสุกรชื่อว่าจุนทะมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เวฬุวเนในพระเวฬุวันอารัพภะทรงปรารภจุนทะสูกริกังนามะชื่อซึ่งบุรุษผู้ฆ่าซึ่งสุกรกเถสีตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าอิทะโสจติเปจะโสจติอิติดังนี้เป็นต้นกีระได้ยินว่าโสจุนโทนว่าจุนทะนั้นวทิตวาฆ่าแล้วสูกเรซึ่งสุกรทั้งหลายขาทันโตจะเคี้ยวกินอยู่ด้วยวิกีนันโตจะขายอยู่ด้วยกัปเปสิสำเร็จแล้วชีวิตังซึ่งชีวิตวัสสานิสิ้นปีทั้งหลายปัญจปันนาสะ55โสจุนโทนว่านายจุนทะนั้นอาทายะถือเอาวีฮีซึ่งข้าวเปลือกทั้งหลายสกเตนะด้วยเวียนคันตวาไปแล้วชนะปะทังสู่ชนบทฉาตกะกาเลในการแห่งบุคคลหิวแล้วกีนิตวาแลกแล้วหรือว่าซื้อแล้วนะครับคามะสูกระโปทเก ซึ่งสุกรตัวลูกน้อยของชาวบ้านทั้งหลายเอกนาลิทวินาลิมัตเตนะด้วยข้าวเปลือกมีทนานหนึ่งหรือทนานสองเป็นประมาณสกตังยังเกวียนภูเรตวาให้เต็มแล้วอาคันตวามาแล้วปริคิปิตวาล้อมแล้วเอกัฏฐานังซึ่งที่แห่งหนึ่งกัตวากธรรมวะชังวิยะให้เป็นราวกะว่าคอกปัจฉานิเวสเนในภายหลังแห่งที่เป็นที่อยู่โรเปตวาปลูกแล้วนิวาปังซึ่งผักตัทธะฐาเนวะในที่นั้นนั่นเทียวเตสังสูกระโปสกานังเพื่อสุกรตัวลูกน้อยทั้งหลายเหล่านั้นเตสุสูกระโปสตะเกตุครั้นเมื่อสุกรตัวลูกน้อยทั้งหลายขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วนานาคัจเฉจะซึ่งกอผักต่างๆทั้งหลายด้วยสรีระวลัญชังจะซึ่งคูดแห่งสรีระด้วยวัตถิเตสุเติบโตแล้วอัตตานว่าตนยังยังมาเรตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังสุกรตัวใดๆให้ตายโหติย่อมเป็นพันธิตวาผูกแล้วตังตังสูกรังซึ่งสุกรตัวนั้นๆอาลาหเนในที่เป็นที่นำมาฆ่ากัตวากระทำนิจลังให้มีความไหวออกแล้วโปเทตวาโบยแล้วจตุรัสสะมุขเรนะด้วยค้อนอันมีเหลี่ยมสีก็คือค้อนสี่เหลี่ยมนะครับสรีระมังสัสสะอุทุบายิตวาภาละภาวถังเพื่อความที่แห่งเนื้อแห่งสรีระเป็นของพองหนาขึ้นแล้วอุทุบายิตวาแปลว่าพองนะภาละแปลว่าหนายัตวารู้แล้วว่าอายังสุกรวนว่าสุกรนี้ภาละมังโสเป็นสัตว์มีเนื้อหนาชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้วิวริตวาเปิดแล้วมุขังซึ่งปากทัตวาให้แล้วทันตกังซึ่งท่อนไม้ทันตันตะเรในระหว่างแห่งฟันอาสินจติย่อมกรอกอุณโหทกังซึ่งน้ำอันร้อนปักกุติตัง อันเดือดพล่านแล้วมุเขในปากโลหะนาลิยาด้วยธนานั้นเป็นวิการแห่งโลหะตังอุณโหตกังอันว่าน้ำมันร้อนนั้นปวิสิตวาเข้าไปแล้วกุจิยังในท้องปกุติตังเดือดพล่านแล้วอาทายะพาเอากรีสังซึ่งกรีดนิคพิตวาออกไปแล้วอโทภาเคนะโดยส่วนในเบื้องต่ำกรีสังอันว่ากรีดโถกังหน่อยหนึ่งอัตถิมีอยู่ยาวะเพียงใดอาวิลังเป็นธรรมชาติคุณอุตวาเป็นนิคมติย่อมไหลออกไปตาวะเพียงนั้นอุทเรครั้นเมื่อท้องสุดเทสะอาดแล้วตังอุณโหทกังอันว่าน้ำมันร้อนนั้นขึ้นมานะครับอัจฉังเป็นธรรมชาติใส อนาวิลังเป็นธรรมชาติไม่ขุ่นอุตวาเป็นนิคมติย่อมไหลออกไปอาถาครั้งนั้นจุนโทนว่านายจุนทะอาสินจติย่อมราดอุทกังซึ่งน้ำอาวเสสังอันเหลือลงปิดทียังบนหลังอัสสะสุกรัสสะของสุกรนั้นตังอุณโหตกังอันว่าน้ำมันร้อนนั้นกาละจามังยังหนังอันดำอุปาเตตวาคัจติให้ลอกแล้วย่อมไหลไปตะโตในลำดับนั้นโสจุนโทอันว่านายจุนทะนั้นโลมานิยังขนทั้งหลายชาเปตวาให้ไหม้แล้วตินุกายะด้วยคบเพลิงอันเป็นวิการแห่งหญ้าฉินทติย่อมตัดศีสังซึ่งศีรษะอาสินาด้วยมีดตินเหนะอันคมโสจุนโทนว่านายจุนทะนั้นปฏิกเหตวาถือเอาเฉพาะแล้วโลหิตังซึ่งโลหิตหรือว่าซึ่งเลือดนะครับปักขรันตังอันไหลออกอยู่ภาชเนนะด้วยภาชนะมัติตวาขยำแล้วมังสังซึ่งเนื้อโลหิเตนะด้วยเลือดปจิตวาปิ้งแล้วนิสินโน นั่งแล้วปุตตะธาระมัชเชในท่ามกลางแห่งลูกและเมียขาจิตวาเคี้ยวกินแล้ววิกกีนาติย่อมขายมังสังซึ่งเนื้อเสสังอันเหลือตัสสะจุนทสะเมื่อนายจุนทะนั้นกลับเป็นตัสสะสำเร็จอยู่ชีวิตังซึ่งชีวิตอิมินานิยาเมนะเอวะโดยทำนองนี้นั่นเทียววัสสานิอันว่าปีทั้งหลายปัญจปนาตะ55อติกันตานิก้าวล่วงแล้วตถาคเตครั้นเมื่อพระตถาคตเจ้าวสันเตประทับอยู่ทุระวิหาเรในวิหารอันใกล้ ปูชาอันว่าการบูชาปุพพมุติมัตเตนะด้วยวัตถุสักว่ากามแห่งดอกไม้วาหรือกตัจฉุมัตตะภิกขาทานังวาหรือว่าการถวายซึ่งภิกษามีทัพพีเป็นประมาณวาหรือว่าปุญญังนามะชื่ออันว่าบุญกินจิอะไรอะไรอันยังอื่นหน้าโหสิไม่ได้มีแล้วเอกทิวสังปีแม้ในวันหนึ่งอัฏฐครั้งนั้นโรโคนว่าโรคอุปัชชิเกิดขึ้นแล้วสรีเรในสรีระอัตตะจุนทะของนายจุนทะนั้นอวีจิมหานิรยะสันตาโป ชื่ออันว่าความร้อนพร้อมในนรกใหญ่ชื่อว่าอเวจี อุปัตตหิปรากฏแล้วตัสสะจุนทสะแก่นายจุนทะนั้นชีวันตัสสะเอวะผู้เป็นอยู่อยู่นั่นเทียว ในขณะยังมีชีวิตอยู่นะครับ อวีจิสันตาโป นามะ ชื่ออันว่าความร้อนพร้อมในนรกชื่อว่าอเวจี ปริลาโห เป็นความเร่าร้อน โยชนะสเตทัตวาโอโลเกนตัสสะอักขีนิพินทนะสมัตโถ อันสามารถเพื่ออันทำลาย ซึ่งนัยน์ตาทั้งหลายของบุคคลผู้ยืนแลดูอยู่ในร้อยแห่งโยชน์โหติย่อมเป็น จะจริงอยู่ เอตังปิวจนัง อันว่าคำแม้นั้นว่า อวีจิสันตาโป อันว่าความร้อนพร้อมในเวจีภริตวาแผ่ไปแล้ว โยชนะสตัง ตลอดร้อยแห่งโยชน์สมันตา โดยรอบติตติย่อมตั้งอยู่สัพพทาในการทุกเมื่ออิติดังนี้เป็นต้น ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุตตังตรัสแล้ว ตรงประโยคว่าวุตตัมปิเจตังเนี่ยเจตังตัดบทเป็นจะบวกเอตัง เอตังขึ้นวจนังเข้ามา ปิศัพท์ในที่นี้ท่านเรียกว่าเป็นอุทฐานสัมปยุตตะ คือประกอบในที่ผิดที่นะครับ เวลาแปลเป็นไทยต้องชักมาประกอบกับเอตัง คำว่าอุทฐานสัมปยุตตะในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าประกอบผิดที่รูปของภาษาบาลี เพียงแต่หมายความว่าเวลาจะยกศัพท์ไทยเป็นแปลเป็นไทยท่านไม่นิยมเรียงไว้ที่เดิม คือให้ชักมาประกอบกับเอตัง ศัพท์ข้างหลังเท่านั้น จะก็ดีหิก็ดีสนธิกับเอตัง เป็นเจตังเหตัง ให้แปลว่าจริงอยู่ ปนัสสะตัดบทเป็นปณะบวกสะ ปณะอหนึ่ง อะยังอุปมา อันว่าความเปรียบนี้ว่า มหาราชะดูก่อนมหาวพิษ ปาสาโนปิ แม้อันว่าแผ่นหิน กุตาคาระมัตโต อันมีเรือนยอดเป็นประมาณ ปุคเลนะอันบุคคลปักขิโตใส่เข้าแล้ว นิรยะอคิมหิในไฟนรก คจติย่อมถึง วิระยัง ซึ่งความย่อยยับ คเนนะโดยขณะ ยะถาฉันใด ปณะส่วนว่า นิพพัตตสัตตา อันว่าสัตว์ผู้บังเกิดแล้วทั้งหลาย เอถะนิรเย ในนรกนี้ ณวิลียันติ ย่อมไม่ย่อยยับ สัตตาวิยะ ราวกะอันว่าสัตว์ทั้งหลาย มาตุกุจิคตา ผู้ไปแล้วในท้องของมารดา อวิลียันตา ขึ้นมานะครับ ไม่ย่อยยับอยู่ กรรมพเลนะ เพราะกำลังแห่งกรรม ตถาฉันนั้น ขึ้นมารับกับยะถานะครับ อิติดังนี้ นาคเสนเถเรนะ อันพระเถระชื่อว่านาคเสนวุตตากล่าวแล้ว อัสสะปากติกะอัคคิสันตาปโตอธิมัตตตายะ เพราะความที่แห่งความร้อนพร้อมในอเวจีนั้น เป็นสภาพมีประมาณยิ่งกว่าความร้อนพร้อมแห่งไฟอันตั้งอยู่ตามปกติ ปากติกะอัคคิสันตาปโตนะครับ ความร้อนพร้อมแห่งไฟอันตั้งอยู่ตามปกติ ตัสมิงสันตาเป ครั้นเมื่อความร้อนพร้อมนั้น อุปติเตปรากฏแล้วตัสสะจุนทสะแก่นายจุนทะนั้น อาการโรนว่าอาการกัมมสริคโก อันบุคคลพึงเห็นเสมอด้วยกรรม อุปชิเกิดขึ้นแล้ว จุนโทนว่านายจุนทะระวิตวาร้องแล้ว สูกระระวัง ร้องเพียงดังสุกร วิจรันโต คลานไปอยู่ ชันนุเกหิด้วยเขาทั้งหลาย เคหามัชเชเอวะในท่ามกลางแห่งเรือนนั่นเทียวคัจติย่อมไปปุรัติมะวัตถุปีสู่พื้นที่มีในเบื้องหน้าบ้าง ปัจฉิมวัตถุปีสู่พื้นที่มีในภายหลังบ้าง อัฏฐะครั้งนั้นเคหามานุสกาอันว่าประชุมแห่งมนุษย์ในเรือนทั้งหลาย อัสสะจุนทสะของนายจุนทะนั้น มานุสกาเป็นศัพท์ตัดทิศนะครับ มนุษย์สานางสมโหมานุสโก แล้วก็นำไปแจกนะครับขยเยตวา จับแล้วตั้งจุนทังซึ่งนายจุนทะนั้นทละหังมั่นปีทหันติย่อมปิดมุขังซึ่งปากกรรมวิปากโกนามะชื่ออันว่าวิบากแห่งกรรม เกนจีอันไกลใครนสกาไม่อาจปฏิภาหิตุงเพื่อนห้าม โสจุนโทนว่านายจุนทะนั้น วิจรติย่อมเที่ยวไป วิระวันโต ร้องอยู่อิโตจะข้างนี้ด้วยอิโตจะข้างนี้ด้วย มนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายกเรสุในเรือนทั้งหลายสัตตสุเจ็ดสมันตาโดยรอบนะละพันติย่อมไม่ได้นิททังซึ่งความรับปณะตัดบทเป็นปณะบวกอัสสะนะครับปณะอันหนึ่งเคหชโนอันว่าชนในเรือนสัพโพทั้งปวงอาสากโกนโตไม่อาจอยู่นิวาเรตุงเพื่ออันห้ามนิคมนังซึ่งการออกไปพหิในภายนอกอัสสะจุนทสะของนายจุนทะนั้นมรณะพเยนะตัดชิตสะผู้อ่านความกลัวแต่ความตายคุกคามแล้วโสจุนโทนว่านายจุนทะนั้นทิโตยืนแล้วอันโตในภายในณสโกติย่อมไม่อาจวิจริตุงเพื่ออันเที่ยวไปพหิในภายนอกยะถาโดยประการใดปิทหิตวาปิดแล้วเคหทวารานิซึ่งประตูแห่งเรือนทั้งหลายปริวาเรตวาแวดล้อมแล้วพหิเคหังซึ่งภายนอกแห่งเรือนรักขันโตรักษาอยู่อัจฉติย่อมอยู่ตถาโดยประการนั้นอิตโรปิจุนโทนว่านายจุนทะแม้นอกนี้วิจารติย่อมเที่ยวไปวิระวันโตร้องอยู่อิโตจะข้างนี้ด้วยอิโตจะข้างนี้ด้วยอันโตเคเหวะในภายในแห่งเรือนนั่นเที่ยวนิรยะสันตาเปนะเพราะความร้อนพร้อมในนรกจุนโทนว่านายจุนทะวิจริตวาเที่ยวไปแล้วทิวสานิสิ้นวันทั้งหลายสัตตะเจ็ดเอวังอย่างนี้กัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละอัฐเมทิวสีในวันที่8นิพพัตติบังเกิดแล้วอเวจิมหานิรเยในนรกใหญ่ชื่อว่าอเวจีอเวจิมหานิรโย อันว่านรกใหญ่ชื่อว่าอเวจีบัณฑิเตนะอันบัณฑิตบันเนตโพพึงพรรณนาเทวทูตะสุตตันเทนะด้วยเทวทูตสูตรภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายคัจฉันตาไปอยู่คารทวาเรนะโดยประตูแห่งเรือนตัสสะจุนทัสสะของนายจุนทะนั้นสุตวาฟังแล้วตังสัทธังซึ่งเสียงนั้นสัญญิโนเป็นผู้มีความสำคัญว่าสุกระสัทโทนว่าเสียงแห่งสุกรอิติดังนี้อุตวาเป็นคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารอาหังสุกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สูกรานังเมื่อสุกรทั้งหลายจุนทะสุกริกัสสะอันบุรุษผู้ฆ่าซึ่งสุกรชื่อว่าจุนทะปิตหิตวาปิดแล้วเคหทวารังซึ่งประตูแห่งเรือนมาริยะมานานังให้ตายอยู่ อัจฉะอันว่าวันนี้ทิวโสเป็นวันสัตตโมที่ 7โหติย่อมเป็นอัจฉะมาคู่กับทิวโสนะครับให้แปลว่าอันว่านะครับพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมังคลกิริยาอันว่าการกระทำซึ่งมงคล กาจิบางอย่างมันเยเห็นจะภวิสติจักมีเคเหในเรือนพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมตตาจิตตังวาอันว่าจิตอันประกอบแล้วด้วยเมตตาหรือการุญยังวาหรือว่าอันว่าความเป็นแห่งความกรุณา กรุณายะภาโว การุญยังครับลงนัยยะปัจจัยในภาวะตัทธิตนะครับเอกังปี แม้อย่างหนึ่งนติย่อมไม่มีจุนทสะแก่นายจุนทะสูกเรผู้ยังสุกรทั้งหลายเอตเกนามะชื่อมีประมาณเท่านี้มาเรนตัสสะให้ตายอยู่ จะก็สัตโตอันว่าสัตว์กักขโล ผู้หยาบช้าพรุโสผู้กล้าแข็งเอวรูโปผู้มีอย่างนี้เป็นรูปณวตโนทิฏฐปุโพเป็นผู้อันข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เคยเห็นแล้วหนอโหติย่อมเป็นอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายโสจุนโทนว่านายจุนทะนั้นสุกเรยังสุกรทั้งหลาย มาเรติให้ตายอยู่ที่วเสสิ้นวันทั้งหลายสัตตะเจ็ดอิเมเหล่านี้นะหาไม่ได้ปณะก็กามสริขกังอันว่าผลอันบุคคลพึงเห็นเสมอด้วยกรรม อุทปาธิได้เกิดขึ้นแล้วอัตตะจุนทะแก่นายจุนทะนั้นอเวจีมหานิรยสันตาโปอันว่าความร้อนพร้อมในนรกใหญ่ชื่อว่าอเวจีอุปัฏฐาสิปรากฏแล้วอัสสะจุนทะแก่นายจุนทะนั้นจีวันตัสสะเอวะผู้เป็นอยู่อยู่นั่นเทียวโสจุนโทนว่านายจุนทะนั้นระวันโตร้องอยู่สูกระระวังร้องเพียงดังสุกร วิจริตวาเที่ยวไปแล้วอันโตนิเวทเนในภายในแห่งที่เป็นที่อยู่ที่วสานิสิ้นวันทั้งหลายสัตตะเจ็ดเตนะสันตาเปนะด้วยความร้อนพร้อมนั้นกัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละอัจฉะในวันนี้นิพัตโตบังเกิดแล้วอวีจิมิในนรกชื่อว่าอเวจีอิติดังนี้นี่คือวัดวาที่ขึ้นมาแล้วนะครับวัจเนครั้นเมื่อคำว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โสจุนโทนว่าจุนทะนั้น โสจิตวาเศร้าโศกแล้ว เอวังอย่างนี้ อิทะโลเกในโลกนี้ คันตวาไปแล้ว นิพพัตโตบังเกิดแล้ว โสจนัตถาเนในที่เป็นที่เศร้าโศก ปุณะอีก เอวะนั่นเทียวหรืออิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วุตเตกราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อามะเอ เอวังอันว่าอย่างนั้น ปมัตโตนามะ ชื่ออันว่าบุคคลผู้ประมาทแล้ว คหัตโถวา เป็นคฤหัสถ์หรือปัพพชิโตวา หรือว่าเป็นบรรพชิต โหตุจงเป็น โสจติย่อมเศร้าโศก อุพยัตถะโลเกในโลกทั้งสอง เอวะนั่นเทียว อิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วอิมังคาถัง ซึ่งพระคาถานี้ว่า ปาปการี อันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งบาปโดยปกติ ปาปังกโรติทิเลนาติปาปการี ลงนีปัจจัยในนามกิจนะครับ โสจติย่อมเศร้าโศก อิทะโลเกในโลกนี้ เปจะละไปแล้ว โสจติย่อมเศร้าโศก โสจติย่อมเศร้าโศก อุพยัตถะโลเกในโลกทั้งสอง โสปาปการี อันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งบาปโดยปกตินั้น ทิสวาเห็นแล้วกรรมกิริถัง ซึ่งกรรมมันเศร้าหมองแล้ว อัตโนของตน โสจติย่อมเศร้าโศก โสปาปการี อันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งบาปโดยปกตินั้น วิหัญญติย่อมเดือดร้อน อิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่าปุคโลอันว่าบุคคล การโกผู้กระทำปาปกรรมัสสะ ซึ่งกรรมันลามก นานัปปการสะ มีประการต่างๆ โสจติย่อมเศร้าโศก อิทะโลเกในโลกนี้ มรณะสมเย ในสมัยเป็นที่ตาย เอกังเสนะเอวะ โดยส่วนเดียวนั่นเทียว จินตเนนะ ด้วยความคิดว่า กัลยาณัง อันว่ากามอันงาม เมอันเรา อะกตังวตะ ไม่กระทำแล้วหนอ ปาปัง อันว่ากรรม อันลามก เมอันเรากตังกระทำแล้ว อิติดังนี้ อิทางโสจนัง อันว่าความเศร้าโศกนี้ กัมมะโสจนัง เป็นความเศร้าโศกเพราะกรรม อัสสะปุคลัสสะของบุคคลนั้น โหติย่อมเป็นปณะอหนึ่ง ปุคโลโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น อนุภวันโต เสวยอยู่วิปากัง ซึ่งวิบาก เปจะละไปแล้ว โสจติ ชื่อว่าย่อมเศร้าโศก อิทางโสจนัง อันว่าความเศร้าโศกนี้ วิปากะโสจนัง เป็นความเศร้าโศกเพราะวิบากปรโลเก ในโลกอื่น อัสสะปุคลัสสะของบุคคลนั้น โหติย่อมเป็น โสบุคโลอันว่าบุคคลนั้น โสจติ ย่อมเศร้าโศก อุพยัตถะโลเก ในโลกทั้งสอง เอวะนั่นเทียว เอวัง เอวัง อย่างนี้ โสจุนทะสุกริโกปิ แม้อันว่าบุรุษผู้ฆ่าซึ่งก่อนชื่อว่าจุนทะนั้น ชีวมาโน เอวะ เป็นอยู่อยู่นั่นเทียว เตนะการเนนะเอวะ ด้วยเหตุนั้นนั่นเทียว โสจติ ชื่อว่าย่อมเศร้าโศก ที่แปลว่าชื่อว่าเนี่ยเพราะว่ามีอันตะหรือมานะปัจจัยอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตัวโสจติมีในคาถาด้วยนะครับ จึงแปลตัวนี้ว่าชื่อว่า อิติ ดังนี้ ตัตถะปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปทัสสะบทว่าปาปการี อิติ ดังนี้เป็นต้น อัตโถ อันว่า อรรถว่า โส ปุคคโล อันว่าบุคคลนั้น ปัสสิตวา เห็นแล้ว กิลิฏฐกัมมัง ซึ่งกามอันเศร้าหมองแล้ว อัตตโน ของตน โสจติ ย่อมเศร้าโศก วิละปันโต บ่นเพ้ออยู่ นานัปปการัง มีประการต่างๆ วิหัญญติ ชื่อว่าย่อมเดือดร้อน วิหัญญติ คือว่ากิลมติ ย่อมลำบาก อิติ ดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า ทิสวากัมมกิลิฏฐมัตตโน อิติ ดังนี้ คาถาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถา พหูชนานว่าชนทั้งหลายมาก โสตาปันนาทโย เป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้น อเหสุง ได้เป็นแล้ว เทศนานว่าเทศนา สาติกา เป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ ชาตา เกิดแล้ว มหาชนัสสะ แก่มหาชน อิติ ดังนี้แล จุนทสูกริกวตถุ อันว่าเรื่องแห่งบุรุษผู้ฆ่าซึ่งโจรชื่อว่าจุนทะ นิฏฐิตัง จบแล้ว เปจจะ มาจากปะบทหน้า อีธาตุในความไปในความถึงนะครับ บวกด้วยตูนาที่ปัจจัย